สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Tech Chill กับผมใหญ่กฤษดาเสพมงคลเลิศครับ รายการในตอนนี้จะเป็นตอนของจอนี่แหละฮะ DJI Mavic Pro ตัวโดรนตัวใหม่ของ DJI เจ้าตัว Mavic Pro เนี่ยจุดขายของเขาตั้งแต่ตอนที่เปิดตัวออกมานะฮะโฆษณาในอินเทอร์เน็ตในเว็บไซต์ของ DJI เองเนี่ยก็ในเรื่องของ ตัวขนาดที่มันค่อนข้างที่จะเล็กมากนะฮะมาดูในกล่องกันเลยดีกว่าว่าเวลาที่ซื้อเจ้าตัว Mavic เนี่ยเขามีอะไรมาให้บ้างนะครับ ในกล่องเนี่ยก็จะแพ็คมาสวยงามแบบนี้เลยนะฮะ ตัวโดรนนะครับก็แน่นอนแหละ จะเป็นตัวนี้นะฮะขนาดของโดรนเนี่ยสังเกตเทียบกับฝ่ามือดู ค่อนข้างที่จะเล็กเลยทีเดียว คือตัวเขาไม่ใหญ่มากพกไปไหนมาไหนนี่สบายๆเลยกับ รีโมทคอนโทรลนะครับตัวนี้จะเป็นรีโมทคอนโทรลของเขาก็ค่อนข้างที่จะเล็กนะแล้วก็ วัสดุนะฮะทำออกมาเนี่ยจับถือค่อนข้างที่จะกระชับเจ้ารีโมทตัวนี้เองเนี่ยนะฮะเวลาที่จะใช้งานมันจะกางออกมาแบบนี้ นะฮะจะยืดออกมาเนี่ย แล้วก็ เสาอากาศก็อยู่นี้ นะครับเนี่ยนะฮะเวลาใช้งานแล้วก็โทรศัพท์มือถือเสียบตรงนี้ตัวนี้จะเป็นตัวรีโมทของเขา ต่อมานะครับในกล่องเองเนี่ยก็จะมีเป็น คู่มือนะฮะอันนี้จะเป็นคู่มือของเขานะฮะก็มีมาให้ จะสังเกตนะว่าแพ็กเกจของ DJI เนี่ยจะคล้ายๆกับแพ็กเกจของ Apple เลยสไตล์เดียวกันนะอันนี้จะเป็นตัว ที่ชาร์จแบตเตอรี่นะครับ ก็เวลาที่จะชาร์จแบตเตอรี่ก็เอาแบตเตอรี่เนี่ยมาเสียบกับตัวนี้นะฮะแล้วก็ตัวนี้ก็จะมีเป็น USB มาให้ 2 พอร์ตก็สามารถที่จะชาร์จตัวรีโมทได้พร้อมกันคือเวลาที่จะชาร์จตัวรีโมทเนี่ยเราจะชาร์จผ่านตัว Micro USB ตรงนี้ข้างๆตัวรีโมทของเขานะครับ ส่วนสายที่ให้มาก็จะมีเป็นสาย อันนี้ฮะอันนี้จะเป็นสาย power เอาไว้เสียบกับที่ชาร์จตัวนี้ กับสาย USB ที่เป็น micro USB อันนี้เอาไว้ชาร์จตัว รีโมท แล้วก็เขาจะมีสายเส้นเล็กๆแบบนี้มาให้อีก2เส้นเส้นหนึ่งจะเป็น micro USB ตัวนี้จะเอาไว้เสียบกับตัวโทรศัพท์มือถือนะฮะเวลาที่ใช้งานตัวรีโมทคอนโทรลคู่กับตัวโทรศัพท์มือถือเขาจะมี2เส้น เส้นหนึ่งเนี่ยจะเป็น micro USB อีกเส้นก็จะเป็นสาย Lightning นะฮะตัวนี้เอาไว้ใช้กับโทรศัพท์ Android อีกตัวเอาไว้ใช้กับพวกตระกูล iPhone นะฮะ แล้วก็นอกจากที่จะมีที่ชาร์จมีตัวโดรนมีตัวรีโมทแล้วนะครับอีกอย่างหนึ่งที่ แถมมาให้ด้วยก็คือตัวใบพัดสำรองก็จะมีใบพัดสำรองตัวนี้มาให้นะฮะ เนี่ย อันนี้จะเป็นตัวใบพัดของเขาอันนี้จะเป็นทั้งหมดที่อยู่ใน กล่องนะครับ แล้วก็มาดูเจ้าตัว Mavic กันบ้างนะฮะตัวนี้ก่อนจะใช้งานก็เปิดยางครอบตัวนี้ออก แล้วก็กางแขนนะฮะ สองฝั่งเนี่ยกางออกมาอย่างนี้ ส่วนขาด้านล่างเนี่ยนะฮะก็ หมุนแบบนี้นะครับกางออกมาแค่นี้เองจริงๆเนี่ยนะฮะแค่นี้ก็บินได้แล้ว ตอนแรกเนี่ยที่ได้มานะตอนบินเนี่ยพี่ใหญ่ก็พยายามที่จะ ปรับไอตัวใบพัดเนี่ยให้มันพอดีแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยนะฮะพับเก็บไว้อย่างนี้ก็ได้แล้วพอเขาสตาร์ทเนี่ยใบพัดหมุนเนี่ยเขาจะเหวี่ยงใบพัดออกเอง นะฮะแล้วก็กางใบพัดให้เองนะครับตัวแบตเตอรี่เนี่ยก็จะอยู่ตรงนี้ตรงข้างหลังของเขานะครับบีบสองข้างเนี่ยนะฮะ แล้วก็ถอดออกมาอันนี้จะเป็นตัวแบตเตอรี่นะครับแล้วก็ ข้างใต้ตัวโดรนนะฮะด้านเนี้ยมันจะเป็นช่องสำหรับเสียบ micro SD นะครับก็ตัวโดรนตัวนี้ใช้ micro SD ตามปกติแหละแล้วก็เขาจะมีสวิตช์เล็กๆอีกอันหนึ่งเป็นสวิตช์ที่เลือกระหว่าง Wi-Fi กับ Remote Control คือโดรนตัวนี้สามารถบินด้วยโทรศัพท์มือถือเฉยๆก็ได้คือเราไม่จำเป็นต้องใช้ตัว Remote Control ตัวนี้ก็สามารถจะบินเจ้าโดรน Mavic ได้ด้วยการใช้โทรศัพท์มือถือของเราเนี่ยเป็นตัว สั่งงานแทนตัวรีโมทนะฮะเวลาที่จะใช้ตัวโทรศัพท์มือถือสั่งงานก็สับมาที่เป็น Wi-Fi Mode แต่ถ้าจะใช้เป็น Remote Control ปกติแล้วก็สับมาที่ RC Mode นะครับส่วนอีกด้านหนึ่งเนี่ยก็เป็นพอร์ต Micro USB อีกอย่างหนึ่งคือตอนที่พี่ใหญ่ได้ตัว Mavic มาครั้งแรกเนี่ยนะฮะพยายามบินเนี้ยบินเสร็จปุ๊บขึ้นไปเอ๊ะทำไมกล้องมันปรับไม่ได้นะฮะเพราะว่า ลืมไปว่าไอ้ตัวเนี้ยข้างในเขามีล็อกกล้องอยู่ด้วยก็คือเราเปิดฝาโดมตัวนี้ออกนะครับเปิดโดมตัวนี้ออกเนี่ยเขาจะมีตัวนี้นะฮะ เป็นตัวล็อกกล้องอยู่นะครับก็เอาตัวนี้ออกก่อนนะก่อนบินนะครับ แล้วก็ปิดโดมแบบนี้บินไปก็ได้หรือว่าจะเปิดไว้ก็ได้นะครับโอเคแล้วเดี๋ยวเราไปลองบินกันดูครับ ตัว Mavic เนี่ยนะฮะเวลาที่บินเนี่ยเขาจะใช้ระบบ พิกัดดาวเทียมเนี่ยถึง2ระบบก็คือระบบ GPS ปกติกับระบบโกนาดก็จะทำให้การระบุตำแหน่งของตัวโดรนเนี่ยมันแม่นยำมากขึ้นกว่าการใช้แค่ระบบ GPS อย่างเดียวนอกจากนั้นเนี่ยนะครับเขายังมีกล้องถึง5ตัวในการช่วยระบุตำแหน่งก็คือกล้องด้านหน้า2ตัว นะครับกล้องหลัก1ตัวแล้วก็กล้องด้านล่างตรงนี้นะฮะอีก2ตัวทั้งหมดก็จะเป็น5ตัวคือกล้องพวกนี้เนี่ยนะครับจะเอาไว้ ช่วยในการมองคือเป็นตาของตัวโดรนนี่แหละเวลาที่เขาบินไปเนี่ยนะฮะตัวกล้องพวกนี้ก็จะดูว่ามันมีอะไรที่กีดขวางอยู่ด้านหน้าหรือว่าในกรณีที่ว่าบินในร่มแล้วมันไม่มีสัญญาณ GPS นะฮะตัวโดรนเนี่ยก็จะใช้เจ้ากล้อง5ตัวตรงนี้แหละในการ เช็คตำแหน่งของตัวเองรวมถึงเขามีระบบ อัลตราโซนิกนะฮะสำหรับการตรวจสอบเช็คว่าพื้นเนี่ยมันอยู่ใกล้ไกลแค่ไหนนะครับ ก็จะมีเป็น 2 ตัวตรงนี้เป็น Ultrasonic Finder ตัวกล้องเนี่ยนะครับจะมาพร้อมกับตัว gimbal หรือว่าตัว Stabilizer 3 แกนนะฮะก็สามารถที่จะถ่ายเป็นวิดีโอ 4K frame rate สูงสุดที่ 30 frame per sec แล้วก็เจ้ากล้องตัวนี้สามารถที่จะถ่ายภาพนิ่งได้ 12 ล้านพิกเซล รวมถึงถ่าย RAW ไฟล์ได้ด้วยนะครับ เวลาที่เราถ่ายภาพนิ่งเนี่ยมันมีโหมดที่เรียกว่าเป็น tripod mode นะครับ คือโดรนเนี่ยจะบินนิ่งมาก ๆ แล้วเราสามารถจะลาก speed shutter ต่ำสุดได้ถึง 8 วินาทีเลยทีเดียว ตัวโดรนตัวนี้เนี่ยนะฮะแบตเตอรี่ชาร์จเต็มจะบินได้ประมาณ 27 นาที แล้วก็ความเร็วสูงสุดเวลาที่บิน Sport Mode เนี่ยนะฮะก็คืออยู่ที่ 65 กิโลเมตรต่อชั่วโมง เร็วมาก ๆ คือบินเร็วแบบประเภท ต้องบอกว่าตอนที่พี่ใหญ่บังคับครั้งแรกนี่ตกใจเลยว่าเฮ้ยเขาเร็วขนาดนี้เลยเหรอนะฮะแล้วก็ตัวรีโมทของเขานะครับ ก็เล็กตามสไตล์ของเจ้าโดรนตัวนี้นะฮะแล้วก็ตัวรีโมทตัวนี้เนี่ยจะส่งสัญญาณในระบบของ OcuSync ซึ่งทาง DJI บอกว่าการส่งสัญญาณแบบนี้เนี่ยมันดีกว่าการส่งสัญญาณในระบบของอนาล็อกทั่วไป 4-10 เท่าเลยทีเดียว แล้วก็การควบคุมเจ้าโดรนเนี่ยสามารถจะใช้รีโมทตัวนี้คุมโดรนไปได้ไกลถึง 7 กิโลเมตร ส่งภาพความละเอียด 720p หรือ 1080p เนี่ยกลับมาที่ตัวสมาร์ทโฟนที่เราต่อกับตัวรีโมทได้สบายๆ โดยที่ภาพไม่มีการกระตุกครับ
Take off.
ตัว Mavic เนี่ยนะฮะเวลาที่เราบินเนี่ยค่อนข้างที่จะง่ายเลยทีเดียว คือเวลาที่ใช้งานเนี่ยนะครับ ก็ปรับบินตามปกติ แล้วถ้าเราปล่อยมือเฉยๆแบบนี้เขาก็จะอยู่นิ่งๆแบบนี้นะฮะรวมถึงไอ้เสียงปิ๊บๆเนี่ยก็คือเสียงตอนที่เขามีสิ่งกีดขวางนะครับ ไม่ว่าจะต่ำเกินไปหรือว่ามีอะไรอยู่ข้างหน้านะครับเขาก็จะร้องเตือนให้นะฮะนอกจากนั้นเนี่ยเขายังมีในโหมดของ Active Track ซึ่งเราสามารถที่จะป้ายได้ว่าจะให้เขาติดตามวัตถุอะไรนะฮะอย่างผมหันหน้ากลับมาหาตัวผมเองก่อนนะครับโอเคพอหันหน้ามาเสร็จเนี่ยนะฮะผมลองป้ายที่ตัวผมนะครับเป็น Active Track นะฮะลากไปนะครับ พอลากมาเสร็จนะครับ เวลาที่ผมเดินไปทางไหนเนี่ยเขาก็จะตามให้นะครับเนี่ยเขาก็จะตามมาเรื่อยๆย้ายไปทางไหนตัวโดรนก็จะ ติดตามให้อยู่ตลอดเวลานะฮะ เนี่ยนะครับสังเกตว่าตัวโดรนเนี่ยเขาจะหมุนตามตัวผมไปตลอดเลย นะฮะจะไปทางไหนเนี่ยเขาก็จะหมุนตามให้ อันนี้จะเป็นโหมดของ Active Track นะครับแล้วก็ ตัวโหมดอันอื่นนะฮะก็จะมี อย่างเช่นโหมด Gesture ซึ่งเราสามารถจะ โบกไม้โบกมือได้นะครับว่าจะให้เขาถ่ายแบบไหนนะฮะคือเราสามารถที่จะสั่ง Move Track ได้นะครับสั่ง ให้ถ่ายภาพได้สั่งเซลฟี่อย่างนี้นะฮะเขาก็จะถ่ายเซลฟี่ให้นอกจากโหมด Gesture เนี่ยนะครับเขาก็จะมีอีกโหมดหนึ่งที่เป็น Tripod Mode ซึ่งเจ้า Tripod Mode ตัวนี้เนี่ยมันจะเป็นโหมดที่ทำให้ตัวโดรนเนี่ยบินนิ่งขึ้นความเร็วในการบินเนี่ยจะอยู่ที่ 3.6 กิโลเมตรต่อชั่วโมงแต่ว่าภาพที่ได้เนี่ยค่อนข้างที่จะ smooth แล้วก็เหมาะสำหรับการถ่ายใน ช็อตที่เราต้องการความละเอียดมากๆหรือว่าช็อตที่เราบินในร่มนะฮะบิน indoor เนี่ยก็ใช้ Tripod Mode ก็ได้ก็จะปลอดภัยมากขึ้นรวมถึงว่าเจ้าตัว Mavic เนี่ยมันสามารถที่จะบินได้ด้วยการ ใช้ตัวโทรศัพท์มือถืออย่างเดียวคือไม่ต้องใช้ตัวรีโมทตัวนี้ก็สามารถที่จะสั่งเจ้าตัว Mavic บินได้นะฮะเผื่อตัวรีโมทตัวนี้แบตเตอรี่หมดลืมเอารีโมทมานะครับใช้โทรศัพท์มือถืออย่างเดียวก็สามารถจะทำงานได้ในโหมดของ Wi-Fi Mode นะฮะรวมถึงตัวโดรนตัวนี้นะครับก็จะมีในเรื่องของ Tap to Fly ด้วยก็คือเราสามารถที่จะสั่งให้ตัวโดรนเนี่ยมันบินไปในจุดที่เราต้องการได้คือตัวโดรนก็จะบินเข้าไปเองโดยอัตโนมัตินะครับนอกจากนั้นเวลาที่เราบินเนี่ย ถ้าเราสั่ง Tap to Fly แล้วนะครับ ข้างหน้าเขาเจอสิ่งกีดขวางเจ้าตัว Mavic ก็จะบินหลบซ้ายขวาเองรวมๆเนี่ยก็ต้องบอกว่าเจ้าตัว Mavic ตัวนี้นะฮะเป็นโดรนตัวเล็กที่ใช้งานค่อนข้างเจียงง่ายแล้วก็สามารถที่จะพกพาไปได้ทุกที่นะครับ คุณภาพของภาพที่ได้เนี่ยทำออกมาได้ดีเลยทีเดียวรวมถึงว่าภาพนิ่งก็สามารถถ่าย RAW ไฟล์ได้ด้วยทั้งหมดนี้ก็จะเป็นตัว DJI Mavic Pro ขอบคุณสำหรับการรับชมรายการ Tech Chill ในตอนนี้ครับพบกันใหม่ในตอนหน้าสวัสดีครับ